สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้พ้อกับสาวอุดรอีกแล้วนะคะ พี่น้องสาวอุดรกับยำปลาแซลมอนค่ะมื้อนี้ ยำปลาแซลมอนน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะมื้อนี้ใส่กระเทียมหลายๆเลยค่ะ พี่น้องแล้วก็ ผักเคียงผักแกล้มก็มี หอมแดงเนาะค่ะ มะเขือเทศเนาะค่ะ พี่น้องแล้วก็แตงกวาเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ มากินกันเลยค่ะ พี่น้อง แซ่บๆนัวๆค่ะมื้อนี้ขอ เหม็นๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง กินนำกันกับสาวอุดรนะคะพี่น้องปลาแซลมอนสดๆเลยค่ะ ตอนใหญ่ๆเลยค่ะมื้อนี้ เป็นยังไงค่ะ มาค่ะมา ตอนใหญ่ๆเนาะค่ะ ยำแบบว่า เผ็ดๆสะใจค่ะพี่น้องมื้อนี้ ใส่กระเทียมเจียวเนาะค่ะ กินแล้วค่ะพี่น้อง สุดยอดแล้วค่ะ บอกเลยค่ะว่าสุดยอด ตอนใหญ่ๆค่ะพี่น้อง หวาน หวานแซ่บพี่น้อง เด็ดๆเลยค่ะ ปลาแซลมอนพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ มันทั้งแซ่บ <coughs> เผ็ดได้ใจ น้ำยำพี่น้องเอ้ย ถาดมันใหญ่ น้ำยำ เข้ากัน เข้ากัน เข้ากันเด้อพี่น้อง แซ่บหวานจ่วยๆแล้วค่ะ ขยับกล้องหน่อยนึงค่ะพี่น้อง กล้องมันต่ำ ลุยมือเลยนะคะ ขอลุยเลยค่ะพี่น้อง ปลาแซลมอนต้องกินตอนใหญ่ๆ พี่น้อง มันจั่งแซ่บ เข้ากันกับหอมใหญ่ค่ะ อ๋อ น้ำยำ ถาดมันใหญ่พี่น้อง น้ำยำ น้ำยำ ไปรอบถาดเลยค่ะ แซลมอนหวานเลยค่ะ หวานบ่ต้องยำนะพี่น้อง หวานลงคอเลย นุ่มหลาย แซลมอนสดๆ อันนี้ยำไปครึ่งกิโลเลยพี่น้อง ได้แซลมอนมาครึ่งกิโล แซ่บค่ะ เฮ็ดวิธีทำเบิ่ง ให้เบิ่งพร้อมเด้อพี่น้อง เฮ็ดวิธียำพร้อม กล้อง โอ้ เผ็ด พริกสดจินดาพี่น้อง ใส่ไป เผ็ด กินกับหอมแดง หอมเจียว คักขนาด แซ่บ เครื่องหลายๆ เลยพี่น้อง อาหารเช้าเด้อนี่พี่น้อง ยำแต่เช้าๆ เลยค่ะมื้อนี้ ดูดไม้ดูดมือแหน่เด้อพี่น้อง อย่าว่ากัน หอมแดง เข้ากัน แซ่บหลาย พ่อใหญ่ก็มากินเด้อพี่น้อง ยำปลาแซลมอน สาวอุดรกินจั่งซี้แล้ว ต้องไปเฮ็ดให้ลาวกินนำ ของมักลาว ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลีเหรอ มันหวานพี่น้อง เนื้อแซลมอนมันหวาน ให้ละมุนละไมไปนำน้ำจิ้ม แล้วก็เฮาใส่หอมเจียวไปนำเนาะพี่น้อง มันหอม เผ็ดหลาย น้ำมูกไหล โอเคเนาะค่ะพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้อง สาวอุดรสิลงคลิปวิธีทำให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะ ทั้งแซ่บเลยค่ะ เอาเบิ่ง เฮ็ดคลิปวิธีทำให้พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ